ว้าว สวัสดีครับ เช้านี้นะครับก็ จะหาไทยอะไรทานนะครับ ก็เลยคิดว่าจะทำเมนูสักเมนูหนึ่งนะครับ ก็เอาเมนูนี้เมนูไข่ตุ๋นนะสูตรนะครูหนึ่งเองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะน่าทานแล้วก็ <laughs> น่ากินขนาดไหนตามสูตรครูหนึ่งเองนะครับ มาลองลงมือทำเลยแล้วกันครับ กับเมนูที่เราเตรียมไว้นะครับ วันนี้ไข่ตุ๋นนะครับ ก็จะเตรียมไว้คือหนึ่ง นะ แหนมนะครับนะแล้วก็ไข่พริกนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วนะซีอิ๊วขาว น้ำปลานะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ลงมือทำเลยนะครับ วันนี้ซื้อแหนมมานะครับ ก็ ไปตัดเลย เหนียวมาก นี่ครับ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะครับ ที่ตัดครับ ตัดนี้เลยฮะ นี่ แกะง่ายดีครับ ใส่สักสองอันนะฮะ นี่ วิธีแกะง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็หั่น หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ เพื่อเวลาเรากินมันจะได้ เป็นคำคำอร่อยดีนะครับ ก็หั่นดูนะครับ เราได้แล้วนะครับ หลังจากนั้น เราก็เตรียมเตรียมใส่ หยิบใส่ตรงนี้ไว้ไว้ก่อน เอาพักไว้นะครับ นี่ฮะเมนู ต่อไปแล้วก็ พริกนะครับ ต่อไปคือพริกนะครับนะพริก พริกนี้คือพริก ขี้หนูนะครับแต่ เป็น ยังไม่แก่นะครับคือคือไม่เผ็ดมากนะครับ นะฮะ คือไม่แก่ไม่เผ็ดมากเพราะว่า คือเม็ดยังไม่ ไม่เยอะนะครับถ้าเยอะดีจะเผ็ดมากเลยนะครับ แล้วก็หั่นไป ตัดก็ได้ ตัดก็ได้นะฮะง่ายดีเร็วดีครับ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ หยิบใส่ตรงนี้ ใส่ตัวนี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ตอกไข่นะครับ สักสามฟอง สามฟอง เนี่ยสองฟองไม่พอครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดนึง นะครับเป็นคนชอบเค็มอยู่แล้วนะฮะแล้วแต่ ท่านทุกท่านที่จะชอบแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นนะเราก็คนนะครับคนให้มันเข้ากันนะครับ นะ ผมไม่ใส่น้ำปลารสดีผงชูรสต่างๆนะครับผมชอบประมาณนี้นะครับกินง่ายๆดีนะครับ ง่ายๆ เป็นเมนูง่ายๆนะครับทุกคนทำได้นะครับ นะสำหรับคนขี้เกียจออกไปกินข้าวข้างนอกนะครับ คนให้มันเข้ากันนะ คือผมชอบพริกนะครับก็เลยใส่พริกเยอะหน่อยพริกนี้ไม่เผ็ดนะครับเพราะพริก ที่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ยังไม่แก่มากเกินไปนะครับ แล้วต่อไปเราก็ตั้งหม้อนะครับใส่น้ำพอดีนะครับนะ ใส่น้ำพอดี นะครับไม่เยอะเกินไปนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดแก๊สเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวรอประมาณสัก หนึ่งนาทีสองนาทีน้ำเดือดก่อนแล้วก็จะ นำ ไข่ นะครับลงไปตุ๋นนะครับ โอเคตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะฮะ เราก็จะ ใส่ไข่ลงไปนะครับไข่ตุ๋นนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่ไข่ใส่ไปแล้วนะครับเราก็จะตุ๋นประมาณสัก ห้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ แล้วกวบไป รออีกห้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันครับ โอเคตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เราดูหน้าตากันครับไข่ตุ๋นเรานะครับ ว้าว หน้าตาไข่ตุ๋นผมครับ ส่วนคนหนึ่งเองครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะนำไป ทานแล้วนะครับ น่าจะสุกแล้วนะดูหน้าตาครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เมนูแล้วนะ เมนูไข่นะครับ ไข่ตุ๋นนะครับ ดูหน้าตาครับนี่ ร้อนหน่อยครับ ร้อนๆเลย นะฮะ หน้าตาไข่ตุ๋นเมื่อกี้ออกมานะครับ แล้วข้าวเหนียวนะครับ เราลองชิมลองทานดูแล้วกันนะครับ ว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ นี่ ดูคำครับ ดูแล้วร้อนไอร้อนๆเลยเลย อร่อย <laughs> อร่อยครับ ชอบมากเลยครับ คือว่าที่ผมใส่พริกเนี่ยถามว่าเผ็ดไหม เผ็ดครับ <laughs> แต่ไม่เผ็ดเยอะครับ และเรื่องของเรื่องผม เป็นคนชอบพริกอยู่แล้วนะครับนะชอบพริกอยู่แล้ว นะฮะ โอ้ร้อนๆเลยนะครับ นะมีพริก นะฮะ มีเขาเรียกว่าแหนมเนาะแหนมพริกไข่ผสมกัน ทั้งเปรี้ยว ทั้งส้ม ทั้งครั้งเป็น อ่ากินไข่ แค่ไข่ก็อร่อยละ แล้วก็พริกนะครับ มีรสชาติที่เผ็ดมากนะครับ ลองมาชิมลองทานดูครับ ลองมาทำดูครับง่ายๆครับ ไม่ยากเลยนะครับ กับไข่ตุ๋น ใครก็ทำได้ครับนะ อร่อยจริงครับ ก็ลองทำลองซื้อลองกิน ลองซื้อมาทำดูนะครับ ยิ่งช่วงนี้ก็ อ่าเขาว่าอะไรวิกฤตโควิดสิบเก้า ระบาดครับ เหมาะสำหรับท่านผู้ชมนะทุกท่านนะครับ ซื้ออาหารมาทำเองนะครับ ก็ลองทำดูนะฮะ คือร้อนๆเจอข้าวเหนียวร้อนๆด้วย นะครับ ข้าวเหนียวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ แช่ หนึ่งอาทิตย์นะครับ <laughs> ไม่ใช่สูตรอะไรมากมายนะครับ คือ ไม่ได้เอามานึ่งทานนะครับ ก็เลย มาอีกอาทิตย์หนึ่งก็ต้องเลยมานึ่งทานเอานะครับ ทั้งเผ็ด ทั้งอร่อยครับ เดี๋ยวข้างหน้านะครับผมจะ ทำเมนูของโปรดผมอีกอันหนึ่งนะครับ ทอดพริกนะครับทอดพริกนะหลายคนอาจเคยกินหลายคนบางคนกลับไม่เคยกินเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตามสูตรของครูหนึ่งอีกแล้วนะครับก็ลองดูนะครับ <laughs> อร่อยครับ เนี่ยก็อร่อยครับ กับข้าวเหนียวอร่อยมาก ข้าวเหนียวหนึ่งปั้น กับ ไข่ตุ๋นหนึ่งคำนะฮะ อร่อยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัวทำทานอาหารให้หมดนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะกันนะฮะช่องครูหนึ่งนะครับ นะ ก็ ว่างๆก็เลย ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ นะ ได้มากินข้าวกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ คือมาอวดความหิวนะครับแล้วก็เมนูง่ายๆสำหรับคนไม่เคยทำอาหาร คนที่ไม่ชอบทำอาหารนะครับ แต่เมนูอย่างเงี้ย ใครก็ทำได้นะครับก็ลองมาทานดูแล้วกัน โอเคฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อร่อยมากครับ อร่อย